ส่งทางราง รวมทั้งมาตรการเพื่อส่งเสริมการขนส่งสินค้าทางราง และจัดทำร่างข้อกำหนดกฎระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดอัตราขั้นสูงและหลักเกณฑ์การขึ้นของอัตราค่า รองอธิบดีกรมการขนส่งทางราง ท่านอธิภูจิตรานุเคราะห์และท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ ในนามของกองกำกับกิจการขนส่งทางรางแล้วก็กองยุทธศาสตร์และแผนงานกรมการขนส่งทางราง
การขนส่งทางราง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านอธิภู จิตรานุเคราะห์ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางราง ประธานเปิดการประชุมบนเวทีค่ะ และขอเรียนเชิญนางสาวจีรวรรณ หงสกุล ผู้อำนวยการกองกำกับกิจการขนส่งทางราง กรมการขนส่งทางราง กล่าวรายงานการประชุมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ว่ามีปริมาณเพียงพอที่น่าจะขยาย
ใช่
ในอนาคต
ลำเซาที่บ้านโป่งก็20,000กว่าตู้ต่อปี
อืม
ครับอันนี้ข้อมูลเก่านะครับปัจจุบันน่าจะขยายมากกว่านี้ครับ
ครับ แต่อย่างที่บอกเราต้องเซ็น MOU กันนะพี่ว่า
ใช่
พี่ทำจริงแล้วขนจริงไม่ใช่ว่า
อ่า
หลอกเก้ยทางนี้เขาทำแล้วพี่ไม่มีสินค้านี่ไม่ได้นะ
ครับผมครับ
ยิ่งก็ที่เอกชนก็ยิ่งดีเพราะว่าก็พี่ก็ลงทุนในส่วนเอกชนไปเลยแล้วก็เอารางมาเชื่อมกันแล้วก็ดูแบบดูอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เอออย่างเงี้ยง่ายเลย
เพียงแต่ต้องมีราง
สนับสนุนเต็มที่เลยถ้างั้นนะเออ
ต้องมีรางหลีกอำนวยความสะดวก
ใช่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 
รางหลีกอำนวยความสะดวก
ครับผมเพราะมันมีโมเดลที่ทำที่อุดรแล้ว
ครับ
ก็เอกชนก็ลงทุนฝั่งเอกชนพี่แล้วก็มาเชื่อมกับทางหลังรถไฟเราก็จัดรถไฟเข้าไปเอาสินค้าเข้ามาอย่างเงี้ยถ้า เราตั้งใจรวมกันเนี่ยผมว่าไปได้อยู่แล้วพี่อย่างนี้ง่ายเลย
ครับ
ครับ
อืม
ดีพี่อย่าไปดูเลย
โคตินาลายล้นอาจจะต้องรบกวนพี่เอกมูฟมานี่หน่อยมาครับใช่ใช่ใช่
นั่นแหละครับส่วนมากเจอลาดกระบังหมดทุกคนวิ่งไปลาดกระบังหมด
แล้วเรื่องคาร์บอนเครดิตอะไรก็ยังได้
ไกล
โอ้โห
แล้วก็มันก็แน่นด้วย
ครับ
แน่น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 
ใช่ครับ
แล้วถ้าออกกลางคืนรถติดพระรามสองนี่จบ
ใช่ครับ
ท่านลองนึกภาพว่าไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่พูดตะกี้ตอนนี้เราไปลาดกระบังPM
จบข่าว
2.5ที่มันผ่านกรุงเทพอะ
อืม
ใช
อืมอืม
่ครับท่าน
เช้ามาที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นหมอกเห็นหมอกเนี่ยก็เนี่ยมาจากรถที่เขาวิ่งอยู่ตอนกลางคืนเนี่ย
อืม อืม อืม
ครับ
ถ้าโมเดลเนี้ยโอเคเลยพี่สนับสนุนเต็มที่เลย
ครับ
เนอะพี่เนอะ
ทุกวันนี้มะพร้าวกรณีลาดลีเป็นเมืองหลวงมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ครับ
ในแต่ละวันมีเป็นร้อยคอนเทนเนอร์ที่ออกที่ต้องมุ่งไปที่
อ่าอ่าอ่า อ่า
แหลมฉบัง
มันต้องส่งเสร็จภายในกี่ วันที่ส่งไปหลังกระบัง มันต้องเป็นตู้เย็นไหมพี่
ของทางผมเนี่ยถ้าเกิดว่าไปโดยทางรถยนต์เนี่ย